วิธีอื่น เพราะฉะนั้นก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากตั้งแต่ห้องเรียน Harvard จนถึงรัฐสภาไทยเนี่ยก็คืออยากจะให้ช่วยกันส่งเสียงแล้วก็ save พื้นที่ปลอดภัยในมหาวิทยาลัย แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยในรัฐสภาให้มีโอกาสที่ได้คุยพูดคุยกันในเรื่องยากๆ เรื่องที่พูดคุยกันแบบไม่มีไม่มีคนควบคุมแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันมันไปไกลเกิน ซึ่งผมก็ยังยืนยันว่า freedom of speech เป็นเรื่องสำคัญในประเทศนี้นะครับ ถ้าถ้าเกิดบอกว่าให้พูดในสภาอย่างเดียวแล้วไม่ให้พูดในสังคมสภาไม่พูดหรอก ห้องเรียนไม่พูดหรอก ส่วนใหญ่แล้วมันพูดเพราะว่าเราเป็นผู้แทนราษฎรเราต้องพูดแทนราษฎร เพราะว่าราษฎรเขามีความคิดเห็นในในเรื่องแบบนี้ สภาถึงได้ก้าวตาม ส่วนใหญ่แล้วไม่มีสภาที่ไหนที่จะก้าวนำประชาชนส่วนใหญ่ประชาชนจะนำสภา คราวนี้ถ้ามันหาจุดสมดุลนะหรือว่าจุด equilibrium ระหว่างสภากับสังคมได้เนี่ยประเทศจะเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าเกิดสังคมนำสภาไปเยอะๆสภาไม่ตาม แน่นอนเขาก็จะรู้สึกว่ามีวิกฤตศรัทธาว่าสสที่เขาเลือกมาเนี่ยไม่ได้ยึดโยงอะไรกับเขาเลย เขาไม่เชื่อในการเลือกตั้งแล้วเขาก็ไปหาวิธีในการพูดอื่นอย่างอื่น ถ้าถ้าพูดแล้วไม่ฟังเขาก็ตะโกน และทั้งหมดทั้งมวลมันก็จะกลายเป็นวงจรที่มันหาทางออกกันไม่ได้ ก็อยากจะให้ช่วยกันยึดมั่นหาพื้นที่ในการที่จะพูดคุยในเรื่องที่มันยากแล้วก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ทำให้ใครไม่มีความสามารถในการที่จะไปผูกขาดวิธีการคิดหรือวิธีการพูดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ
ตะกี้ชอบมากเลยคุณทิมพูดประโยคนึงว่า สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งแรกเริ่มต้นเลยอะในการที่เราจะแก้ความขัดแย้งหลายอย่างของเราคือเราต้องเถียงให้ถูกเรื่อง อันนี้ประทับใจมากไม่รู้ว่าหลายท่านอาจจะขอบคุณค่ะหลายท่านอาจจะคิดว่าอุ้ยคุณทิมไปเรียนฮาร์วาร์ดมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีปัญญาไปเรียนมากมายแบบนั้นเนาะ แต่ว่าไอ้การเถียงให้ถูกเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนทุกวันนี้เนาะแล้วมันก็มองว่ามันจะเริ่มได้ส่วนหนึ่งที่เราจะรู้ได้ไงว่านี่มันถูกเรื่องหรือยังอ่ะมันเป็นเรื่องการศึกษาไหมคุณทิม
อันนั้นก็เป็นหนึ่ง ในสาม เรื่อง น่าจะชื่อตอนว่าจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีมั้งถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ตอนหนึ่งแล้วมันมีอยู่สามข้ออันนี้ก็จะเป็นข้อที่สาม ที่ผมยังรู้สึกว่าถูกสตาร์ฟเอาไว้สิบสองปีไม่ได้ไปไหนเลยเผลอๆถอยหลังด้วยซ้ำไปนะยิ่งถ้าเกิดเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเทียบกับประเทศที่เราเคยนำเขาถ้าดูในระบบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษก็ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องคะแนนที่เทียบกับสากลอย่าง PISA Score ก็ดีก็จะเห็นว่าเราลงทุนกับการศึกษาในการปฏิรูปเยอะมากนะครับก็คือในในงบประมาณแผ่นดินเนี่ยติดหนึ่งในห้าสมัยตอนที่เขียนนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะสามแสนล้านต่อปีหรืออะไรประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณไทยเป็นงบที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาตอนหลังๆอาจจะลดน้อยมามาหน่อยแต่ก็ยังอยู่ใน top สาม top สี่อยู่ตลอดเวลาคราวนี้ถ้ามันเป็นเรื่องของระบบการศึกษาเนอะ คุณใส่อะไรเข้าไปในระบบแล้วอะไรที่มันออกมาเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้ว่าว่าระบบนั้นมันมีประสิทธิภาพหรือมันไม่มีประสิทธิภาพคราวนี้ งบประมาณใส่เข้าไปในระบบเนี่ยเยอะเป็นต้นๆของประเทศ แล้วก็เยอะเป็นแบบต้นๆของอาเซียนด้วยนะ คือถ้าเกิดเอางบเทียบกับประชากรเทียบกับในอาเซียนก็เราไม่เป็นสองรองใครเลยนะ อันที่สองเวลาของนักเรียนที่ใส่เข้าไปในระบบ คุณก็รู้อยู่ว่าทุกคนก็คงรู้อยู่แก่ใจว่าลูกหลานท่านต้องเรียนพิเศษ นอกจากจะเรียนในระบบต้องไปเรียนพิเศษ แล้วก็ใช้เวลาทำการบ้านไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน คือเป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกัน คราวนี้ในระบบที่คุณใส่เข้าไปทั้งงบประมาณ แล้วก็ใส่เข้าไปทั้งเวลาเข้าไปในระบบนั้น แต่ output ของระบบนั้นมาคือภาษาอังกฤษแย่ที่สุดไม่เป็นอันดับบ๊วยก็เกือบบ๊วยของอาเซียน รวมถึงไอ้คะแนนเลขก็ดีหรือคะแนนเกี่ยวกับภาษาก็ดีใน PISA Score เนี่ยมันไม่ขยับเลย ถ้าย้อนหลัง สิบสอง ปีแล้วตีซะว่างบปีละ สามแสนล้าน สิบสอง สาม สามสิบหก ก็ สาม สามจุดหก ล้านล้านนะ สามจุดหก ล้านล้านบาทที่เราใส่เข้าไปในระบบการศึกษาของบ้านเรา แต่ว่ามันถอยหลังเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นผลกระทบที่ที่ที่น่ากลัวมากว่าเราจะค่อยๆหายไปจากแผนที่โลกอย่างช้าๆ เราจะค่อยๆหายไปจากแผนที่โลกอย่างช้าๆ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เรื่องการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เรื่องเอ่อเกี่ยวกับการต่างประเทศ เรื่องเกี่ยวกับการที่เราจะมีสิทธิ์มีเสียงในในประเทศก็ก็เป็นสิ่งที่ที่น่ากลัวมากนะครับ
มันเหมือนสมการที่ไม่ลงตัวเนาะเหมือนใส่เข้าไปเท่านี้แต่ทำไมผลมันออกมา
ใช่
น้อยมาก
ใช่
คือถ้าในในทางคณิตศาสตร์ก็ต้องบอกว่ามัน invalid อะ something มันต้องผิดพลาดแล้วอะ
ซึ่ง ครับซึ่งซึ่งในการหาเสียงหนึ่งปีที่ผ่านมาถ้าใครติดตามขบวนการหาเสียงของพรรคก้าวไกลก็จะนำโดยอย่างคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรหรือว่าคุณไอติมพริษฐ์หรืออาจารย์จวงเนี่ยก็จะพูดสั้นๆเลยว่าอยู่ที่มันอยู่ที่ครูอ่ะอ่าคืนครูให้ห้องเรียนเพิ่มจำนวนครูต่อนักเรียนลดงานของครูที่ไม่จำเป็นเขาเป็นครูมีหน้าที่สอนเขาไม่ไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนหลอดไฟหน้าหน้าโรงเรียนเขาไม่ได้มีหน้าที่นอนเฝ้าเวรเขาไม่มีหน้าที่เขียนรายงานโรงเรียนสีขาวให้กับกระทรวงหลายเรื่องเนี่ยมันก็ต้องทำนะไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ curriculum curriculum ภาษาไทยว่า curriculum คือหลักสูตรใช่ไหมหรือ
หลักสูตร
pedagogy วิธีการสอนหรือการกระจายอำนาจไอ้พวกนี้มันมันสำคัญทั้งนั้นนะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ารัฐบาลหรือคนที่เป็นนักการเมืองใส่ใจกับความเป็นครูมากแค่ไหนเราต้องทำให้เขาเป็นอาชีพที่มีศักดิ์มีศรีมีรายได้ที่เหมาะสมไม่เป็นหนี้สินจนทำให้ไม่มีสมาธิในการสอนเขาไม่ควรที่จะเป็นคนที่มันเป็นธุรการคอยส่งรายงานมอนิเตอร์ว่าโรงเรียนสีขาวสีเขียวสีม่วงสีทุกสีเนี่ยสามารถที่จะส่งไปได้ไหมเขามีหน้าที่สอนแล้วก็วางแผนการสอนแล้วก็บริหารโรงเรียนให้ตรงตามความต้องการของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ในบริเวณ อ่าใกล้ๆนั้นมันควรที่จะจบที่จุดนั้นนะถ้าเกิดเราเปลี่ยนตรงนี้ได้เมื่อไหร่แล้วก็เน้นเรื่องของครูเยอะๆเนี่ยไอ้ระบบนั้นมันก็จะพลิกไปได้แต่ถ้าเกิดตราบใดก็ตามว่า ยกตัวอย่างกลับกันว่าเอาหลักสูตรเปลี่ยนใหม่หมดละ วิธีการสอนเราก็ไปเอาจากสแกนดิเนเวียมาเลยเอามาจากฟินแลนด์เลยอันดับหนึ่งเลย แต่ครูยังยังถูก บังคับให้ไปเปลี่ยนหลอดไฟ ที่นักนักเรียนเตะฟุตบอลแตกหรือให้คอยอ่าเป็นคนเฝ้าช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้เนี่ย มันมันไม่สามารถที่จะทำให้เปลี่ยนไปแล้วผมเลยยังคิดว่ากระดุมเม็ดแรกของเรื่องของการทำการศึกษามันอยู่ที่ครูซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าใช้คำว่า professionalizing teachers คือทำให้ครูเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพไม่ต่างจากทนายไม่ต่างจากนักบัญชีไม่ต่างจากหมอที่ที่ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีรายได้ที่ดีพอสมควรและมีกระบวนการก่อนที่เขาจะมาเป็นครูเนี่ยให้มีการ เทรนให้เขาเป็นครูมืออาชีพให้ได้ก็ก็สิบสองปีก็ยังรู้สึกว่ามันยัง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันไปเยอะกับความคิดเหมือนเดิมกับความคิดในช่วงที่ที่หาเสียงที่ผ่านมาก็ยังคิดว่าโอเคเราต้องให้ความสำคัญกับอาชีพครูมากกว่านี้ อีกอันหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องแรงงานพยาบาลกับแรงงานแพทย์ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เราควรที่จะสร้างขึ้นมาให้เยอะมากกว่าแค่การเกณฑ์ทหารอย่างเดียวเป็นต้นเนี่ยก็คือคิดว่าโอเคทั้งสามอาชีพมีความสำคัญเหมือนกันแต่ว่าครูก็ดีแรงงานแพทย์แรงงานพยาบาลก็ดีก็เป็นอะไรที่มันหายไปจากวงจรชีวิตของพวกเราคนไทยที่เป็นผู้เสียภาษีไปเยอะพอสมควรแล้ว
ค่ะ มาฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเล่มนี้เนี่ยมันจะมีแต่แบบเรื่องยากๆเครียดๆหรือเปล่าไม่นะจะบอกว่าคุณทิมเนี่ยไปเรียนที่อเมริกาไม่ได้เรียนอย่างเดียวคือไปเที่ยวแบบได้เที่ยวอย่างน่าอิจฉามากไปคิวบาเนาะไปแบบไปเม็กซิโกคือไปประเทศที่จริงๆพวกเรามีโอกาสยากที่จะไปได้ไปนะคะเป็นอเมริกาใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะให้คุณทิมแชร์นิดนึงว่าแป้งเริ่มอ่านเจอประโยคนึงที่บอกว่าจริงๆไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยมันเป็นเหมือนกับหลายคนเชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของประชาธิปไตยใช่ไหมคะแล้วคุณทิมไปพร้อมคำถามพร้อมคำถามว่ามันเป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดแล้วจริงหรอซึ่งจริงๆแล้วจุดนี้เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจมากแล้วก็ไปประเทศอย่างคิวบาก็เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะได้ไปสัมผัสมาด้วยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้คำตอบในเรื่องนี้ไหมคะ
เอ่ออันนี้ต้องทวนทวนคำถามก่อนตอบนะครับ
ค่ะ
คือเอ่อบ้านเกิดประชาธิปไตยน่าจะเป็นกรีซไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอเมริกาแต่ว่าโอเคอเมริกาก็ก็มีชื่อเอ่อทางด้านเกี่ยวกับเอ่อตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ไปก็อย่างที่คุณแป้งเล่าให้ฟังว่าไม่ได้ตั้งใจไปเรียนหนังสือในห้องอย่างเดียวตั้งใจไปเรียนนอกห้องด้วยนะแล้วก็ไปเปิดโลกที่ที่เราอาจจะยังเหมือนกบในกะลาเพราะเรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมครับก็ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างบราซิลอาร์เจนตินา
กรีซใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
จาเมกา นะครับบราซิลแล้วก็คิวบานะเพื่อที่จะให้เห็นต่างๆ แล้วก็shape ความเป็นตัวตนของผมเยอะพอสมควรนะเวลาพูดเรื่องเกี่ยวกับอำนาจอ่อนเรื่องเกี่ยวกับดนตรีวงกวงการศิลปะดนตรีอะไรก็จะมีตัวอย่างของประเทศพวกนี้ขึ้นมาอยู่บ่อยๆนะคราวนี้คำถามก็คือเมื่อเปรียบเทียบระหว่างระบบประชาธิปไตย ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าอเมริกาก็ขึ้นว่าเป็น flawed democracy แล้วนะรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเต็มแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ความเหลื่อมล้ำในอเมริกาก็เยอะนะตอนที่ผมไปนี่ก็เห็นว่าคนจนกับคนรวยเขาก็ต่างกันเยอะพอสมควรทำให้ความคิดแบบขวาจัดอะไรนิยมก็ผ่านมาในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็ทำให้เราเห็นอยู่เหมือนกัน เมื่อเปรียบเทียบกับตอนนั้นนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ติดตามคิวบาเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่ผมไปเขาก็ยังถือว่าตัวเองเป็นเป็น socialism เป็นคอมมิวนิสต์อยู่ตอนนั้นรู้สึกว่า รู้สึกว่าฟิเดลคาสโตรน่าจะไม่อยู่แล้วแต่น้องชายราอูลคาสโตรก็น่าจะอยู่อยู่ แต่ว่าไปถึงก็ยังได้อารมณ์อยู่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีวิธีที่จะติดต่อกลับมาได้นะครับเวลาเดินทางก็ต้องไปขอวีซ่าที่เม็กซิโก เวลาจะใช้อินเทอร์เน็ตทีมันยังเป็นไอ้โมเด็มนี่มันกี่ K นะสมัยเรา สมัยเราเนี่ยทุกคนทำเป็นส่ายหัวไม่มีรู้ตีตีโมเด็มสองห้าหก
มันตีตีใช่ไหม
K อะไรกันปะถ้าจำไม่ผิดสมัยที่ยังต้องต่ออ๋อมีแต่คนส่ายหัวบอกจำไม่ได้แสดงว่าผมแก่สุดในห้องใช่ไหม
โหเด็กๆกันหมดแล้วคุณทีม
ไม่มีใครทันเลยใช่ไหม
ไม่มีใครรุ่นเราแล้ว
สมัยก่อนเวลาจะจะใช้อินเทอร์เน็ตเข้า Internet Explorer เนี่ยมันต้องเข้าโมเด็มก่อนต่อโมเด็มก่อนอ่าที่ที่นั่นก็ยังเวลาจะใช้อินเทอร์เน็ตเขียนอะไรกลับมาหาคุณแม่หาเพื่อนที่บ้านเนี่ยก็ต้องไปที่ห้องสมุดของเมืองฮาวาน่าแล้วก็ไปต่ออินเทอร์เน็ตตึ๊ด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 เนี่ยห้าสิบเอ็ด เค สองร้อยห้าสิบหก เค เนี่ยจำไม่ได้แล้วก็ถึงจะได้ส่งเข้า Hotmail Yahoo Mail อะไรอย่างนั้นได้อยู่อะไรประมาณนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงความต่างของอ่าอย่างน้อยก็คือระบบทุนนิยมใช่ไหมครับกับระบบสังคมนิยมละกันไม่ใช่ไม่ถึงกับ democracy หรือว่า communism อะไรเนี่ยพอเห็นความต่างของสองอันนี้ก็ก็ได้เห็นว่ายังเชื่อในประชาธิปไตยตรงที่ว่าถึงแม้ว่ามันยังไม่ perfect ที่สุด แล้วมันก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้ไม่อยากจะน่าเชื่อถือน่าเชื่อว่านี่คือระบบที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยมันเป็นระบบที่สามารถเปลี่ยนใจได้อะคือถ้าเกิดคุณเอาคนนี้สี่ปีแล้วเขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่เขาสัญญาไว้เขาตบัดสัตย์เขาไม่สามารถพูดตามคำพูดของเขาได้อีกสี่ปีคุณก็เลือกใหม่ได้แล้วมันก็จะทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่เป็นเส้นตรงอย่างนี้หรอกมันก็ยังเป็นซิกแซกไปซิกแซกมาซิกแซกไปซิกแซกมาแต่คราวนี้มันจะทำยังไงที่ทำให้ไอ้ระบบประชาธิปไตยที่ให้ประชาชนมีสิทธิ์เลือกให้สื่อมวลชนมีอิสรภาพในการแสดงออกให้ประชาชนสามารถควบคุม วาระทางสังคมได้ทำให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจของผู้นำในแต่ละรุ่นละรุ่นเนี่ยสามารถทำได้โดยสันติสุขสันติภาพแล้วก็ไม่ไม่ใช่เป็นการนองเลือดในการเปลี่ยนคนในแต่ละครั้งไม่ต้องฆ่าผู้นำคนก่อนเพื่อให้ผู้ได้ผู้นำคนใหม่เข้ามาอย่างอย่างที่เกิดขึ้นกับเฮติเป็นต้นอย่างนี้เนี่ย มันก็ยังเป็นอะไรที่ที่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีสิทธิ์เลือกแล้วเราเลือกผิดครั้งหน้าเราก็เลือกใหม่ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณได้คนที่เป็นนายกนานๆหลายสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วประเทศเราจะแล้วประเทศเจริญมันก็มีโอกาสนะเพื่อนบ้านเราใกล้ๆเนี่ยแหละคุณลองคิดดูแล้วกันว่าใครที่เป็นนายกนานๆแล้วสามารถทำให้ประเทศเขาเปลี่ยนจาก swamp กลายเป็น city อย่างที่นั่นได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเผด็จการที่อยู่ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วแบบไม่เห็นหัวประชาชนแล้วทำให้คนต้องหนีออกจากประเทศเขาอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งไม่ได้หมายถึงคิวบานะครับหมายถึงประเทศอื่นที่มันไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยจ๋าๆเนี่ยมันก็มีอยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากจะ ไม่อยากจะผูกชีวิต ไว้กับ ซูเปอร์แมนคนไหนคนหนึ่ง แต่อยากจะผูกชีวิตและชีวิตลูกสาวผมไว้กับระบบที่ ที่มันที่มันนิ่งแล้วก็ระบบที่มันเป็นประชาธิปไตยโดยที่ไม่ต้องสนว่าจะเป็นใครไม่สนว่าเก่งมาจากไหน
โซน
ก็ <laughs> คือไม่ต้องสนว่า ว่าเป็นซูเปอร์แมนที่เก่งว่าเก่งมาจากไหน
ค่ะ
ที่เต็มไปด้วยคอร์รัปชันเต็มไปด้วย ความเหลื่อมล้ำในการเข้าสู่อำนาจใครเป็นเศรษฐีก็สามารถนั่งกินข้าวกับผู้นำประเทศได้แล้วก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรพวกนี้เนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่มันยังเป็นโจทย์ที่ ประชาธิปไตยกับทุนนิยมมันยังแก้ไม่ค่อยได้ก็คงเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันตรงนี้ทำให้ไอ้ทุนนิยมที่มันมีเนี่ยมันเป็นทุนนิยมทุนนิยมที่มันมีความรับผิดชอบ ต่อคนที่เลือกไปอะไรพวกนี้ก็ยังมียังเป็นสิ่งที่ยังต้อง ยังเป็นจุดอ่อนของประชาธิปไตยที่ยังต้องแก้แก้กันอยู่
ซึ่งจริงมันก็ไม่น่าจะมีระบอบไหน perfect แบบสมบูรณ์แบบแล้วตอนนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่น่าจะมีสิ่งนั้นในโลกถูกไหมคะ แบบประชาธิปไตยนี่อันนี้แบบประเทศนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอย่างเงี้ยมีไหมคะหรือว่าทุกประเทศเองมันก็มีจุดที่เราจะต้องแก้ไขกันไป
คือด้วยความที่ประชาธิปไตยมันไม่ได้เป็นจุดจบแต่มันเป็นการเดินทางเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า คุณจะเลือกเอาประเทศที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม ให้เดาว่าคงเป็น นอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์นิวซีแลนด์เนี่ยก็คงประมาณนี้สี่ห้าสิงคโปร์สิงคโปร์ไม่น่าอยู่ในนั้นสี่สามสี่ประเทศที่ที่อยู่ในนั้นตรงนั้นนี่มาเนี่ยตอนนี้ที่ไปคุยที่เจนีวา ประเทศเหล่านี้หรือสสของประเทศเหล่านี้หรือผู้นำฝ่ายค้านของประเทศเหล่านี้ก็บอกว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ยังมีไอเดียที่ โหดร้ายต่อสิทธิมนุษยชน เช่นการขับไล่ผู้ลี้ภัยกลับประเทศเขาก็ยังมีอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อมันมีความขัดแย้งก็ใช้พื้นที่ในในสภาหรือว่าการส่งเสียงถึงรัฐบาลในการบอกว่าเฮ้ย ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่เชื่อใน liberal ใน liberalism ในเสรีนิยมในประชาธิปไตย แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองมาตลอด แต่ถ้ามันมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยมาในช่วงที่ราคาน้ำมันราคาแก๊สแพงแล้วมาแย่งงานเนี่ยเราจะเห็นวิธีคิดอย่างนั้น มันก็เป็นอะไรที่คอย ที่คอยทดสอบได้ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบแต่ว่า ในขณะเดียวกันระบบมันก็สามารถ ปรับเปลี่ยนตาม ความคิดต่างๆของของสังคมไปด้วยเช่นเดียวกัน มันสำคัญที่คนที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบนั้นอะไรประมาณนั้น
ตะกี้มีการแง้มมาด้วยว่าไม่สนว่าเก่งมาจากไหนนะคะ อาจจะคนที่อ่านแล้วน่าจะรู้ว่าคำคำนี้มาจากไหนนะคะจริงๆไม่ใช่คุณทิมพูดเนาะเป็นอาจารย์ของคุณทิมนะคุณทิมเล่าสั้นๆได้ไหมคะว่าปิดท้ายว่าที่มาของหนังสือเนี่ยจริงๆแล้วน่ารักมากเลยมาจากไหนคะ
ก็มาจากอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ก็พอเข้าห้องเรียน เทอมแรกๆนี่มันก็จะมี คนที่มาจากหลากหลายประเทศนะครับ หลากหลายอุตสาหกรรม แล้วก็คนที่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองมาแล้วก็มีอะไรก็มีเนี่ย แน่นอนว่าเวลาอาจารย์พูดแล้วก็ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกคนก็อยากจะลองภูมิซึ่งกันและกันอะไรอย่างงี้ เขาก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยฉันไม่สนหรอกนะว่าพวกคุณเก่งมาจากไหนอะแต่ว่ามาในที่นี้เนี่ยทุกคนต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน ฉันไม่สนใจว่าคุณรวยดีมีจน ฉันไม่สนใจว่าใครอายุมากกว่าใคร ฉันไม่สนใจว่าคุณมาจากประเทศที่พัฒนาแล้วหรือว่าไม่พัฒนา แต่ว่าในห้องเรียนของฉันเนี่ยทุกคนเท่ากัน ทุกคนเสมอภาคกันกับกฎของห้องฉัน ใครมาสายก็ไม่ต้องเข้าอะไรเงี้ย คือเขาก็จะบอกว่ามันไม่มี privilege ในห้องเรียนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนในห้องนี้ทุกคนเสมอภาคกันหมด แล้วก็ไม่สนว่าคุณจะดีมาจากไหน ไม่สนว่าคุณจะเก่งมาจากไหน แต่คุณต้องมาถ่อมตัวแล้วก็ humble ในในวิธีคิดของห้องเรียนของเขา แล้วผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ แต่ว่าเขียนมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมงานของทาง Spring Books ว่ามันมีประโยคนี้อยู่ แล้วก็เป็นต้องให้เครดิตกับทีมงานของของของ Spring Books ที่ที่เอาประโยคนี้นะครับมาเป็นชื่อหนังสือจนถึงทุกวันนี้นะครับ
เลือกมานะคะ ค่ะก็เป็นชื่อหนังสือที่ติดหูมากเนาะ ตอนนี้เวลาน้อยมากเลยอ่ะเนื่องจากว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วเรายังทันรับคำถามจากทางบ้านไหมได้หนึ่งคำถาม มีใครอยากจะถามอะไรหรือคนที่อ่านมาแล้วมีใครอยากจะถามอะไรคุณทิมไหมคะขออย่าเป็นเรื่องการเมืองหนักๆนะคะว่าย่อวันนี้เราเบาๆกันนะ มีใครถามอะไรไหมคะยกมือเลย อะไรเรามากันอุ่นหนาฝาคั่งขนาดนี้ไม่อยากคุยอะไรกับคุณทิมเลยเหรอ
นี่มาแล้วครับมีแล้วครับ
หนึ่งคนค่ะ เดี๋ยวนะสักครู่ค่ะมีไมค์ค่ะ พี่แก้มเปิดไมค์ให้เขา
เอาแบบสบายสบาย ค่ะขอถามอีกทีนะคะ ว่าคุณทิมทาแป้งอะไรคะถึงได้หอมขนาดนี้ เพราะว่าวันนั้น เพราะว่าวันนั้นหมาม้าไปที่สภาแล้วก็กอดลูกแล้วมันออกมาเป็น TikTok อะค่ะหอมมากเลยค่ะแป้งเด็กยี่ห้ออะไรคะแค่นี้ค่ะ
คำถามไม่การเมืองจริงๆด้วยค่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ผมผมไม่ได้ทาแป้งนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงเพราะไม่ได้ทาแป้งครับ แต่ว่าก็ ฉีดน้ำหอมครับฉีดน้ำหอม ยี่ห้อ non-fiction ครับของเกาหลี
อ๋อ ยี่ห้อดีนะคะ Non-fiction เป็นกลุ่ม กลุ่มสำนักพิมพ์นะ
อ๋อครับ
อย่างนี้ค่ะ เอาล่ะ จริงๆเวลาหมดแล้วต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ คนที่คนไหนมีได้บัตรคิวแล้วนะคะ ห้าสิบ ท่านเนี่ย เดี๋ยวรบกวนไปรอตรงที่หน้าฮอลล์นะคะ จะมี จะมีเจ้าหน้าที่ อ๋อ นั่งตรงนี้
ได้นะตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวนั่งตรงนี้ไม่ต้องตกใจเลยค่ะพี่แป้งค่ะ
อ๋อนั่งตรงนี้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงตอนวันนี้นะคะ เราก็ได้คุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะ หนังสือเล่มนี้สามารถซื้อได้ตรงนี้ใครยังไม่มีนะคะ สองร้อย บาทจาก สองร้อยห้าสิบห้า บาทนะ ตรงนี้เท่านั้นนะ ถูกสุดๆเลย แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวคุณทิมมาที่นี่อีกทีหนึ่งวันที่สองด้วย ใครไม่ทันขอลายเซ็นยังไง ลองไปติดต่อที่มูลนิธิคณะก้าวหน้าเนาะ
อ๋อใช้ใช้แป้งตางูครับคุณพี่
วันนี้นะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวสงกรานต์นี้เดี๋ยวผมจะไปลุยอีสาน หน้าร้อนสงกรานต์มันมันนั่นใช้จะช่วงนั้นน่ะจะใช้ฮะใช้ใช้ใช้ Wrigley Hint ใช้แป้งตางูครับขายของให้คนไทยหน่อย
ขายของด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยการขายแป้งตางู ขอบคุณคุณทิมพิธามากค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวขอรบกวนทุกท่านนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่นะร่วมกันเลยทุกคนจะได้อยู่ในเฟรมภาพนะคะสวยหล่อนะคะชูสองนิ้วขึ้นมาได้หมดชูหนังสือได้หมดเลยนะคะชูเลยค่ะใครมีหนังสือชูหนังสือนะคะเรามาถ่ายรูปร่วมกันนะโอเคอ่ะพร้อมไหมคะตากล้องพร้อมไหมคะถือหนังสือไว้เลยนะคะเดี๋ยวเราหาเนาะว่าเราอยู่ตรงไหนของภาพนะคะเขย่าดุกดิกค่ะโอเคค่ะโอเคมีอีกกล้องหนึ่งนะคะได้เลยค่ะยิ้มหวานได้เลยค่ะแรงไม่ตกนะคะแรงไม่ตก หนึ่งสองสามค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวใครที่มีบัตรคิวนะคะ รออยู่บริเวณด้านนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะ เดี๋ยวสำหรับท่านที่มีบัตรคิวนั่งรออยู่ก่อนนะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาขึ้นไปบนห้องนะคะ เดี๋ยวเชิญเลยนะ น้องเบอร์หนึ่งถึงสิบนะคะ นี่น้องส้มนะคะ จะประจำน้องเบอร์หนึ่งถึงสิบนะ นั่งที่ก่อนนะ คนที่มีบัตรคิวนะคะ น้องแน็กค่ะ เบอร์สิบเอ็ดถึงยี่สิบนั่งก่อนนะ นั่งก่อนเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งก่อนไม่ต้องรีบนะคะ เราพาไปที่ห้องแน่นอนนะ น้องแบงค์ค่ะ เบอร์ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบนะคะ